สวัสดีครับ ผมเคียงเอกพลในทันเทลงทุนทอง ผมจะมาสรุปภาพรวมราคาทองคำช่วงบ่าย แล้วก็แนะนำจุดเข้าซื้อจุดขายทำกำไรทองคำประจำวันอังคารที่ 18 มกราคม 2565 ทองคำยังอยากจะขึ้นต่อนะครับ แต่ว่าแรงซื้อเนี่ยยังไม่ค่อยมี ระวังนะครับจะขึ้นต่อไม่ไหว รายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เริ่มกันที่ราคาทองคำบ้านเรากันก่อนนะครับ ราคาสมาคมมีการประกาศออกมาเป็นครั้งที่ 5 นะครับ ล่าสุดคือเมื่อตอนบ่าย 2:19 น.โดยทองคำแท่ง 96.5 นะครับ สมาคมขายออกที่บาทละ 28,450 บาท รับซื้อจะอยู่ที่ 28,350 บาท ทองรูปพรรณครับ สมาคมขายออกที่บาทละ 28,950 บาท รับซื้อจะอยู่ที่ 27,833 บาท ก็ประกาศมาเท่ากับการประกาศครั้งแรกนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของราคาเรียลไทม์ทางออสซิสกันบ้างครับ ราคาเรียลไทม์ออสซิสครับ 96.5 ออสซิสรับซื้อจะอยู่ที่ 28,380 บาทนะครับ แล้วก็ขายออกที่ 28,420 บาทครับสำหรับราคาเรียลไทม์ออสซิสครับสำหรับข่าวราคาทองนะครับผม ราคาทองคำเมื่อคืนนี้มีการปิดบวกเล็กน้อยนะครับผม เนื่องจากว่าทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นวันหยุดนะครับโดยตลาดจะกลับมาเปิดทำการซื้อขายอีกครั้งในวันนี้นะครับทำให้ราคาทองคำเมื่อวานนี้มีการเคลื่อนไหวที่ไม่มากนะครับผม ทีนี้ก็มีรายงานข่าวเข้ามานะครับว่าธุรกิจขนาดเล็กในสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับกำลังเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนพนักงานอยู่เป็นระยะนะครับ แล้วก็จำนวนลูกค้าที่ลดลงนะครับ ท่ามกลางการแพร่ระบาดของไวรัสโอไมครอนนะครับผม กระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐเองก็มีการเปิดเผยว่ายอดค้าปลีกสหรัฐเนี่ยปรับตัวลดลง 1.9% นะครับในเดือนธันวาคมของปีที่แล้วเนื่องจากการขาดแคลนสินค้านะครับ แล้วก็ยอดผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยที่เพิ่มสูงขึ้น ธนาคารกลางสหรัฐเองก็มีการระบุนะครับว่าไวรัสโอไมครอนเนี่ยที่สามารถแพร่ระบาดได้อย่างรวดเร็วเนี่ยยิ่งทำให้ปัญหาเนี่ยทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะการจ้างงานและก็เงินเฟ้อ จากข่าวดังกล่าวก็จะส่งผลหนุนต่อราคาทองคำนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่ายังมีข่าวในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยที่พยายามกดดันราคาทองคำอยู่เช่นกันครับทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นได้อย่างยากลำบากนะครับผม ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญที่ต้องติดตามในค่ำคืนนี้นะครับ จริงๆสัปดาห์นี้ก็ไม่ค่อยมีข่าวสำคัญเท่าไหร่นะครับผม แต่ยังไงเนี่ยตลาดก็ยังคงต้องมีการประกาศตัวเลขออกมานะครับ อย่างคืนนี้ครับตอน 2 ทุ่มครึ่งจะเป็นในส่วนของดัชนีภาคการผลิตเขตนิวยอร์กนะครับผม ตัวเลขคาดการณ์เนี่ยจะอยู่ที่ 25 นะครับ ต่ำกว่าตัวเลขครั้งก่อนที่มีการประกาศออกมาจะอยู่ที่ 31.9 นะครับผม จากตัวเลขที่ประกาศออกมาดังกล่าวหากว่าเป็นไปตามนี้นะครับ ก็คาดการณ์ว่าจะส่งผลบวกต่อราคาทองคำนะครับ ราคาทองคำย้อนหลังกองทุนและก็ค่าเงินนะครับ ราคาทองคำเมื่อวานนี้นะครับขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ 1,823 เหรียญนะครับ แล้วก็จุดต่ำสุดที่ 1,813 เหรียญนะครับ วิ่งอยู่ 10 เหรียญนะครับ ราคาทองคำเมื่อวาน กองทุน SPDR ครับ ถือครองเท่าเดิมเลยครับ นิ่งๆ 976.21 ตันนะครับ ยังคงไม่มีการซื้อหรือว่าขายออกไปนะครับ ในส่วนของเงินบาทนะครับ ปรับตัวผันผวนมากครับวันนี้ ช่วงเช้ามานะครับ ยังคงแข็งค่าที่ 32.94 นะครับ ถือว่าเป็นการหลุด 33 บาทในรอบเกือบ 2 เดือนนะครับผม เนื่องจากว่าตลาดนะครับมีความหวังเรื่องการฟื้นตัวทางด้านท่องเที่ยวนะครับ หลังจากที่มีข่าวหลุดออกมานะครับว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเตรียมจะนำมาตรการ Test and Go กลับมาใช้อีกครั้งนะครับทำให้ตลาดนะครับมีความหวังเรื่องการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจนะครับ แม้จะยังไม่มีการเริ่มบังคับใช้นะครับผม โดยนักบริหารการเงินนะครับ ประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทนะครับ วันนี้ไว้ที่ 32.90 สตางค์ถึง 33.10 บาทต่อดอลลาร์นะครับ ปัจจุบันช่วงบ่ายมาก็ล่าสุดจะอยู่ที่ 33.06 นะครับ ในส่วนของดอลลาร์เองครับ ช่วงเช้ามาก็จะอยู่ที่ 95.20 นะครับ ปัจจุบันก็จะอยู่ที่ 95.30 ปรับตัวแข็งค่าขึ้นครับ ถัดมาเรามาดูในส่วนของปัจจัยทางด้านเทคนิคกันบ้างนะครับ จากกราฟ Time Frame ราย 4 ชั่วโมง ราคาทองคำในช่วงบ่ายมานี้นะครับ มีแรงเทขายทำกำไรออกมานะครับ เกิดเป็นสัญญาณที่เรียกว่า bearish engulfing นะครับ หรือก็คือปริมาณแรงขายเนี่ยมากกว่าแรงซื้อนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนนะครับ ว่าราคาทองคำเนี่ยอาจจะขึ้นต่อไม่ไหวแล้วนะ มีการย้ายฝั่งนะครับ จากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจะอยู่โซนด้านบน ตอนนี้ก็สลับมาเป็นอยู่ในโซนด้านล่างนะครับ ระยะสั้นๆนะครับ ราคาทองคำก็ยังคงมีแนวโน้มที่จะปรับตัวสูงขึ้นนะครับ เพราะว่ายังอยู่ในเทรนขาขึ้นอยู่ แต่ก็อาจจะถูกจำกัด ที่บริเวณแนวต้านเนี่ย 1,830 เหรียญนะครับ ที่ยังผ่านไปได้ยาก ราคาทองคำนะครับ ก็ยังคงถือว่าเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบ 1,810 เหรียญถึง 1,830 เหรียญนะครับ ยังอยู่ในกรอบนี้นะครับ ขณะที่สัญญาณ RSI ถือว่าเป็นโมเมนตัมในส่วนของปริมาณแรงซื้อและก็แรงขายนะครับ บ่งบอกนะครับว่าราคาทองคำเนี่ยเริ่มที่จะ ปรับตัวลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ มีแรงขายออกมาตลอดนะครับ สำหรับพี่ๆนักลงทุนนะครับที่เล่นในกรอบระยะสั้นๆนะครับ ผมก็จะแนะนำแนวรับนี้เลยครับบริเวณ 1,810 เหรียญนะครับ อันนี้คิดเป็นทองไทยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 28,350 บาทนะครับ แนวรับถัดมานะครับ อันนี้ก็แนะนำสำหรับพี่ๆนักลงทุนระยะกลางนะครับ บริเวณ 1,800 เนี่ยถือว่าเป็นในส่วนของโซนที่น่าเข้าเหมือนกันนะครับ ทองแท่งไทยก็จะอยู่ประมาณสัก 28,200 บาทนะครับ ในส่วนของพี่ๆนักลงทุนนะครับที่มีการซื้อไว้ต่ำกว่าบริเวณนี้นะครับเนี่ย 1,812 เหรียญนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ หากว่าราคาทองคำนะครับมีการปรับตัวเนี่ย rebound ขึ้นไปเนี่ยที่บริเวณ 1,800 ใกล้ๆกับ 1,830 เหรียญเนี่ยก็อาจจะพิจารณาแบ่งขายทำกำไรออกมาบ้างนะครับผมเพราะว่ามีแนวโน้มที่ราคาทองคำเนี่ยอาจจะปรับตัวขึ้นต่อไม่ไหวนะครับ แนวต้านถัดไปครับ 1,840 เหรียญทองไทยก็จะอยู่ประมาณ 28,700 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมตลาดเนี่ยเริ่มกลับมา เปิดทำการแล้วนะครับหลังจากที่ว่าหยุดไปในช่วง วันหยุดยาวนะครับราคาทองคำก็อาจจะมีการผันผวนได้นะครับ ก็แนะนำพี่ๆนักลงทุนนะครับควรระวังให้ดีๆนะครับผมสำหรับ ดูราคาให้ดีก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอจบบทวิเคราะห์แต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้พี่ๆนักลงทุนทุกท่านโชคดีมีกำไรสวัสดีครับ